Realrosa Tower นี่คือ map กระโดด tower คนดังมาถึงแล้วก็โดนตบเป็นตามธรรมเนียมนะ คือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยโอ้ยล่วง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 นั่นไง คือใน map นี้เนี่ยเป็น map กระโดดของคนดัง แต่ว่าคนดังเนี่ยไม่ได้สร้างเองนะ เหมือนกับว่ามีคนสร้างให้ นี่ใครรู้จักบ้าง realrosa เธอผู้นี้คือผู้เล่น map กระโดดที่และนี่คืออวตารของ realrosa ซึ่งเป็นผู้เล่นที่เล่น map กระโดดเก่งที่สุดใน Roblox เลยก็ว่าได้ ทำไมถึงมั่นใจว่าเธอผู้นี้เล่นเก่งที่สุดใน Roblox ก็ลองไปหาคลิปของเธอคนนี้ดูแล้วกันนะทุกคนนะ ซึ่งก็มีใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ก็มี และเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะมาทำการเล่น map กระโดดของ realrosa กัน ไปดูกันว่ามันจะยากแค่ไหน แต่คราวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีทางให้เราแบบไปหลายแยกมากทุกคนนะ ซึ่งจะบอกว่า <laughs> โอ้เดี๋ยว เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเราโดนตบไปตบมาทุกคนนะ โอ้โห เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแบบว่าลองกระโดดขึ้นไปด้านบนก่อนดีกว่านะ รู้สึกว่าเธอคนนี้เนี่ยคือหาเรื่องหาเรื่องมากเลยหาเรื่องมากเลยเนี่ย เหมือนกับว่าเธอคนนี้เนี่ยคอยตบเพื่อนไม่ให้เพื่อนแบบกระโดดขึ้นไปบน tower นะ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่นี่นี่เธอคนนี้เนี่ยโห แสบจริง ๆ นะ แต่ช่วยไม่ได้นะเราขึ้นไม่ได้แล้วโอเค ไปกันต่อทุกคน ก็เดี๋ยวจะลองกระโดดขึ้นไปดูนะว่าด้านบนนั้นน่ะมันจะมีอะไรหรือเปล่านะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็ทำเป็นแบบว่าหอคอยกระโดดของ realrosa นี่ ก็จะมีแบบว่าตัว realrosa ตัวใหญ่อยู่ตรงหอคอยอ่ะทุกคนมา ก็เดี๋ยวทำการกระโดดกัน ถ้าเกิดใครชอบ map กระโดดเนี่ยบอกเลยว่าใน map กระโดดนี้ กระโดดก็ไม่ได้ยากมากนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเกิดเรากระโดดขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะยากขึ้นก็ได้ อันนี้ก็กระโดดมาทุกคนนะปึ๊บ ก็จะบอกว่าอุ้ยนี่ไงมีให้เราแบบว่า wall hop ด้วยนะนี่มีให้เรา wall hop ด้วยแก้แค้นโดยการใช้ทักษะในการกระโดดบนผนัง หรือเรียกว่า wall hop นั่นเองถ้าเกิดใคร wall hop เก่งเนี่ยก็นั่นเลยจัดไปทุกคนนะแต่ว่าพี่นิวเนี่ย wall hop ไม่เป็นไง <laughs> เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีจุดให้เราแบบว่าแกล้งกันไงนี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยถ้าเกิดใครแบบว่าไต่กำแพงไม่เป็นเนี่ยก็จะโดนแกล้งนะไปกันต่อทุกคน ซึ่งจะบอกว่า realrosa นั้นน่ะเขาไต่กำแพงได้เก่งมากทุกคนนะบอกเลยว่า realrosa คือแบบว่าไต่กำแพงได้เก่งมากโอเคอันนี้เราก็ทำการกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆนะรู้สึกว่า tower นี้ไม่สูงนะทุกคนเหมือนกับว่าเราใกล้ถึงแล้วทุกคนนะมันดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะปึ๊บโอเคไป ก็ไปดูกันว่าด้านบนนั้นมันจะมีอะไรนะทุกคนนะปึ๊บอันนี้ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอ้โหตรงนี้ยากไหมตรงนี้ยากไหมตรงนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่โอเคโว้โอเคมาได้แบบสบายๆนี่ใกล้ถึงแล้วเลื่อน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 คือตรงนี้มันเลื่อนไงเอาใหม่นะเหมือนกับว่าเราต้องกระโดดแบบนี้คือเราต้องกระโดดแบบนี้นะถ้าเกิดเดินธรรมดานี่คือลื่นแน่ต้องทำการกระโดดไปด้วยโอเคคือแบบว่าอยากเจอ realrosa ตัวจริงอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเนี่ยจะเข้ามาใน map นี้ไหมแต่คิดว่าไม่น่าเข้ามานะอันนี้ก็จะมีปุ่มแกล้งด้วยแกโอ้ เหมือนกับว่าแกล้งแบบว่าเป็นกำแพงสีแดงเลยทุกคนอุ้ยน่ากลัวมากเฮ้ยใกล้ถึงแล้วปะเหมือนกับว่าใกล้ถึงแล้วนะนี่ไง เพราะว่า map กระโดดไม่สูงมากปึ๊บแล้วก็มีแบบว่าเป็นอวตาร realrosa อยู่ตรงนี้ด้วยนะน่ารักมากทุกคนนะ ไปทุกคนใกล้ถึงแล้ว บอกเลยว่าใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีนะอันนี้จะเป็นเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงต่อไปแบบนี้โอ้โหใกล้ถึงแล้วทุกคนเย่เหมือนกับว่าตรงเนี้ยเราเนี่ยต้องตอบคำถามเขาถามว่า realrosa เป็นผู้เชี่ยวชาญการกระโดดบนผนังใช่ไหมอ๋อใช่ดิเพราะว่า realrosa นี่คือไต่ wall hop ได้เก่งมากนะก็เลยตอบไปว่าใช่ถูกต้องคำถามต่อไปคือ realrosa คือผู้เชี่ยวชาญด้าน parkour คืออะไร parkour อ๋อ parkour คือแบบกระโดดไงเหมือนกับว่าใช้ Google Translate แปลทุกคนนะมันก็เลยแปลงงงๆคือเขาถามว่า realrosa เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญใน map parkour หรือว่า map กระโดดใช่หรือไม่ไปเลยว่าใช่เย่อะคำถามต่อไปถ้า realrosa ถูกกลั่นแกล้ง realrosa จะทำอย่างไรอ้าวแน่นอน realrosa ก็ต้องแก้แค้นถ้าเกิดใครเคยดูคลิป realrosa เนี่ยเธอแก้แค้นแน่นอนถูกต้องเห็นไหมคนแบบ realrosa นี่คือแก้แค้นอยู่แล้วโอเคทุกคนไต่ขึ้นไปกันเฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเส้นชัยทุกคนปึ๊บมาดูกันว่าเส้นชัยนั้นเราจะได้อะไรวู้ตอนนี้เนี่ยเราก็ถึงตรงหัว realrosa แล้วทุกคนไปกันต่อนะอันนี้คือแบบว่าเลเซอร์สีแดงนี่คือน่ากลัวมากนะถ้าเกิดเดินทีเดียวตุยไงไปทุกคนใกล้ถึงแล้วทุกคนนะอันนี้เหมือนลูกกอล์ฟเลยอะ <laughs> หรือมันคือลูกกอล์ฟหรือเปล่าโอเคถึงแล้ววู้ฮู้คุณชนะ แล้วคราวนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะได้เป็นเหมือนกับว่าเป็นมือตบสีแดงนะไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนเย้ในที่สุดเราก็ชนะแล้วมาดูของรางวัลกันนั่นคือมือตบสีแดงนั่นเองนี่เป็นมือตบสีแดงที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่ว่ามันจะแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้มันมีให้เรากระโดดขึ้นมาแค่นี้หรอจะบอกว่า tower มันแบบมันเตี้ยมากเลยทุกคนนะกระโดดไปบนหัว realrosa ปุ๊บ โอ้โอ้นี่เราสามารถเข้ามาข้างในตัว realrosa ด้วยนะเราสามารถเข้ามาข้างในได้ด้วยทุกคน <laughs> นี่เลยหลังจากที่เรากระโดดขึ้นไปด้านบนสูงสุดได้แล้วและเราก็ได้มือตบสีแดงมาแล้วนะแล้วเดี๋ยวคนนี้โอ้เดี๋ยวคนนี้โอ้ โห คนนั้นน่ะคนที่มีมือตบไฟอ่ะนี่ไงเธออยู่นี่เธออยู่นี่ปึ๊บอ่ะจัดไปโอ้โหเดี๋ยวนะจะบอกว่ามือตบสีแดงก็แรงทุกคนนะแล้วเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะลองไปตรงนี้กันดีกว่าทุกคนนะนี่เหมือนกับว่าตรงเนี้ยมันให้เราแบบว่ากระโดดแปลมือตบหรือเปล่าใช่ไหมน่าจะใช่แหละเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรากระโดดมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วคราวนี้เนี่ยมันจะให้เราแบบว่า teleport เข้าไปแบบนี้ แล้วเราเนี่ยก็จะไปอีกที่หนึ่งปุ๊บเราก็จะ teleport มาที่นี่เหมือนกับว่าเรามาอยู่ในมิติของ The Matrix เลยทุกคนแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องทำการค้นหามือตบนั่นเองเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าอันนี้มีทางให้เราเลี้ยวเข้าไปอันนี้มันมีอะไรปึ๊บประตูโจมตีคืออะไรอ่ะอ๋อรู้แล้วมันคืออะไรมันคือที่เปิดประตูเราต้องมาทำการกดตรงนี้ทุกคนกดคอมพิวเตอร์ตรงนี้แล้วคราวนี้ประตูจะเปิดปึ๊บนี่ถ้าเกิดเราเดินไม่ทันเนี่ยประตูก็จะปิดนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมประตูปิดแล้วอ๋อเหมือนกับว่าเราต้องไปทำการนี่เลยกดคอมพิวเตอร์เป็นจุดๆอ่ะอันนี้เพื่อนเรากดให้แล้วโอเคเพื่อนเรากดให้แล้วเราก็ไปตรงนี้ปึ๊บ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 รีบไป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 โอ้โอเค อ๋อโอ้ยเพื่อนอะไรอะไรล่ะเพื่อนโอ้ยมาตกโอ้ดูเพื่อนดิดูเพื่อนดิโหดร้ายมากอะแล้วดูเราตุยเลยอะเอ้าพอเราตุยปุ๊บเราก็ต้องออกมาตรงนี้เลยทำไมเพื่อนทำกันแบบนั้นล่ะเพื่อนโอ้คนในแบบนี้ไม่ใจดีเลยอะรู้สึกว่ามือตบนี้นี่คือระยะทางที่เราต้องไปเอานี่คือไกลเหมือนกันนะเราก็ต้องคอยมากระโดดหลบตรงนี้อีกปุ๊บโอเคปุ๊บถ้าโดนทีเดียวจะตุยไหมเนี่ยโอ้โหทุกคนปุ๊บปุ๊บโอเค ไปเลยโอ้โห <laughs> มันมีแบบให้เราข้ามหลายด่านมากทุกคนนะดูดิมีให้เราข้ามหลายด่านมากเลยเนี่ยโอเคอะตรงนี้เราก็มาตรงนี้แล้วอะไรเนี่ยเฮ้ยคำใบ้2 1 3โอเคไม่ยากทุกคนนะนี่ step แรกไปอันที่2 step 2ไปอันที่1ใช่ทุกคนนี่ไม่ยากไม่ยากแล้วก็ step 3ไปอันที่3ใช่เลยนี่แล้วเราก็จะไม่ร่วงเย้ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะได้มือตบนี่มานั่นคือมือตบแฮกเกอร์เรียกว่ามือตบแฮกเกอร์ได้ไหมน่าจะใช่แหละโอ้สวยเลยทุกคนนะนี่มีเอฟเฟกต์ตัวเลขด้วยนี่คือมือตบแฮกเกอร์ที่เราได้มาแล้วถ้าเกิดจะออกไปก็ออกไปตรงนี้นะโอเคนี่เลยมือตบแฮกเกอร์โอ้ โอ้เพื่อนใจเย็นเพื่อนโอ้เดี๋ยวโอ้โห มาถึงก็ใส่รัวๆดิเพื่อนนี่เบคอนคนนี้เลยเนี่ยนะเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาทุกคนนะเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเจอแน่เจอแน่เอาขึ้นมาดินี่นี่นี่เฮ้ยดูดิเขาไล่ตบเพื่อนไปทั่วเลยมาเลยเพื่อนขึ้นมาเบคอนขึ้นมาขึ้นมานี่ไป ต่างคนต่างล่วงเป็นไงต่างคนต่างล่วงต่อไปเราไปมือตบนี้ดีกว่านะซึ่งจะบอกว่ามือตบนี้เป็นมือตบที่เท่มากทุกคนนะนั่นคือมือตบอะไรก็ไม่รู้แหละโดยการเข้าไปในมิตินี้ฟึบโอเคเข้ามาแล้วเรียกว่ามือตบความผิดพลาดแล้วกันนะจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเป็นเม็ดพิกเซลเต็มไปหมดเลยมันคือมือตบความผิดพลาดทุกคนนะโอเคก็เหมือนกับว่าเราต้องกระโดดข้ามตรงนี้โดยห้ามโดนนะเพราะว่าตรงเนี้ยเปรียบเสมือนกับว่าเป็นเลเซอร์นะทุกคนนะนี่เลยห้ามโดนแต่ครั้นี้ไปยังไงวะตรงนี้ปะใช่ไหมใช่ทุกคนนะปึ๊บใช่ใช่นี่ไงมาถึงโอ้เลเซอร์โอเคโอ้ what อ๋อต้องแบบว่าเดินบนพื้นสีขาว <laughs> ใช่ไหมปึ๊บใช่ทุกคนเนี่ยเราต้องเดินบนพื้นสีขาวตรงนี้ โดยที่แบบว่าห้ามเหยียบพื้นด้านล่างนะ ก็ว่าอยู่เมื่อกี้นี้โอ้ คือเมื่อกี้นี้เนี่ยเราตูตรงนี้ใช่ปะอ๋อโอเคได้แล้วได้แล้วงงเหมือนกันนะงงกับเลเซอร์ตรงนี้โอเคมาได้แล้วปุ๊บโอเคเรียบร้อยและนี่คือมือตบความผิดพลาดมาดูกันว่าจะเป็นยังไงหูบอกเลยว่าเป็นมือตบที่แปลกมากทุกคนออกตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงมันมีประตูออกไปทุกคนนะปึ๊บโอเค นี่คือมือตบความผิดพลาดโอ้โหแรงเหมือนกันนะ <laughs> แล้วต่อไปเราไปมือตบนี้กันนี่มือตบนี้เป็นมือตบสวรรค์หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นมือตบที่น่าสนใจเหมือนกันทุกคนนะคิดว่าน่าจะเป็นมือตบสวรรค์นะเพราะว่าเราเนี่ยกระโดดมาตรงก้อนเมฆขนาดนี้อ้าวคือเมื่อกี้นี้เราล่วงตรงนี้หรือว่าเรากระโดดอ้าว <laughs> เพื่อนโดนเพื่อนตบขอบคุณเพื่อนมากที่ตบมาตรงนี้โอ้ <laughs> ทำไมเพื่อนทำกันแบบนี้ล่ะเพื่อนเพื่อนไปไหนล่ะเพื่อนจมก้อนเมฆไปแล้วเดี๋ยวเฮ้อะ นี่เป็นไงล่ะโอ้โหนายหาเรื่องเราก่อนนะโอเค teleport ไปเลยบอกเลยว่าสถานที่นี้ที่เรามามือตบเนี่ยสวยมากโอเคกระโดดไปกันทุกคนนะเหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่บนสวรรค์เลยมันมีเลเซอร์ด้วยนะสีขาวนั่นคือเลเซอร์ด้วยนะเฮ้ยอุ้ยโอเคระยะทางก็ค่อนข้างไกลอยู่แต่ว่าสวยมากเป็นก้อนเมฆที่แบบว่าดูสวยมากทุกคนใกล้ถึงยังใกล้ถึงยังใกล้แล้วมั้งคึบโอเคโหอันนี้ก้อนเมฆก้อนใหญ่มากอันนี้เราก็ห้ามโดนเลเซอร์สีขาวเฮ้ยโอ้โหจมเลยจมก้อนเมฆโอ้โหก้อนเมฆขยับด้วยรอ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 โอเคปึ๊บโอ้ก้อนเมฆขยับแบบไวมากทุกคนนะไปไงเนี่ยเดินไปริมๆนะแล้วก็รอก้อนเมฆมาใกล้กันแล้วก็กระโดดแบบนี้มันก็จะง่ายนั่นเองนี่เลยรอแป๊บรอแป๊บนี่แหละ easy บอกเลยว่า easy และอันนี้เราก็รอแป๊บหนึ่งโอ้โหอันนี้เล็กอันนี้เล็กมากเฮ้ยโอ้โอ้เดี๋ยวเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์อุ้ยมีนี่ด้วยมีสายรุ้งอะ rainbow อะโอ้สวยทุกคนบอกเลยว่านี้สวยมากโอเคกระโดดมาได้แล้วแล้วเราก็ได้มาเจอมือตบอ๋อจะบอกว่ายังไม่ได้มานะอันนี้ไม่ใช่มือตบอันนี้เป็นที่เปิดประตูอ่ะสังเกตไหมว่าประตูมันปิดอยู่ปึ๊บอ่ะทุกคนนี่ไงเปิดแล้วแล้วก็ทำการแบบว่ารีบเดินเข้าไปเลยทุกคนนะนี่ปึ๊บแล้วเราก็จะไปเจอกับมือตบและนี่คือมือตบสวรรค์โอ้โหก้อนเมฆก้อนเมฆเอาซะเราจมเลยอ่ะทุกคนได้แล้วน่าจะเป็นมือตบที่สวยที่สุดนะโอ้โหมันสว่างจ้าซะเหลือเกินนี่ได้มาแล้วมือตบสวรรค์แล้วก็ออกด้านนี้เลยโอ้โอเคโอ้โอเคลองทดสอบดูปุ๊บโอ้โหเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมก็เป็นมือตบที่ค่อนข้างที่จะแรงอีกมือตบหนึ่งนะจะว่าไปนะ map นี้ก็ดังอยู่นะนี่เจนเดลนะเจนเดลผู้พัฒนา map Grow a Garden นะก็มาเล่นด้วยและมีการแกล้งเพื่อนด้วยนะ <laughs> ก็คือเขาคือตัวปลอมนั่นแหละนะแต่เขาแต่งตัวเป็นเจนเดลนั่นเองถ้าเกิดใครเล่น map ปลูกสวนเนี่ยก็น่าจะรู้จักแล้วว่านี่คืออวตารของเจนเดลด้วยความที่อยากรู้ว่าโปรไฟล์ของ realrosa เนี่ยเป็นยังไงคราวนี้เนี่ยก็ได้มาเจอกับโปรไฟล์จริงๆของเธอจะบอกว่า realrosa เนี่ยมีผู้ติดตามถึง 500,000 กว่าผู้ติดตามแล้วประเด็นคือแบบว่า realrosa นี่คือแต่งโปรไฟล์ได้สวยมากนะคือเข้าใจทำนะนี่เอาหน้าปก map เนี่ยมาทำแบบว่าเรียงตัวอักษร Roblox แบบนี้และนี่คือ realrosa ตัวจริงนะทุกคนนะนี่เลยมีผู้ติดตาม 500,000 กว่าคนก็จะบอกว่าถ้าเกิดใครอยู่ใน map นี้เนี่ยแล้วก็อยากทำการแปลงร่างหรือว่ากลายร่างเป็นอวตารของ realrosa ก็สามารถทำได้ทุกคนนะพิมพ์ slash แล้วก็นี่เลยชามีแล้วก็วรรคแล้วก็ตามด้วย ID ของ realrosa เองนี่คือ ID ของ realrosa จริงๆทุกคนนะถ้าเกิดเราพิมพ์ ID ชื่อของ realrosa ถูกแล้วก็เป็นตัวจริงเนี่ยเราเนี่ยจะได้กลายเป็นอวตารของ realrosa อ่ะดูกันทุกคนนี่เลยแล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้กลายเป็นอวตารของ realrosa แล้วเหมือนแม้กระทั่งท่าเดินเนี่ยเพราะว่า realrosa จะเดินท่านี้เดี๋ยวมายืนเทียบกันให้ดูโอ้โหน่ารักมากจะว่าไป realrosa เนี่ยแต่งตัวไม่ได้แบบว่าเครื่องประดับเยอะมากแล้วก็แต่งตัวเป็น bacon girl ธรรมดาแต่ก็ดูน่ารักนะนี่ว่านายคนนี้เนี่ยรอแกล้งเพื่อนหรือเปล่านะอาจจะเป็นไปได้ใช่เลยนั่นไงเตรียมมือตบแล้วเตรียมมือตบแล้วเตรียมมือตบแล้วเรารู้ว่านายจะรอแกล้ง เรารู้ว่าเราจะรอแกล้งเพื่อนถึงแม้ว่าเราจะกระโดดไม่เก่งเท่า realrosa แต่เราก็ใช้ Robux ในการแก้ปัญหา <laughs> ด้วยการซื้อพรม <laughs> มาแล้วนายคนนี้มาแล้วนี่ตัวแสบเลยตัวแสบแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนโอ้ไปเลย <laughs>